วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์เขตปทุมวันกรุงเทพมหานครทรงเปิดงานโครงการหลวงห้าสี่ซึ่งมูลนิธิโครงการหลวงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนร่วมกันจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์นายกกิตติมศักดิ์มูลนิธิและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรผู้ทรงก่อตั้งมูลนิธิและเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในการนี้ทอดพระเนตรวิดีทัศน์เฉลิมพระเกียรติเรื่องไออุ่นจากขุนเขาเรื่องเล่าสู่ใจกลางเมืองซึ่งเป็นแนวคิดของการจัดงานในปีนี้ จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการแสดงผลสำเร็จของมูลนิธิโครงการหลวงจากการดำเนินงานตามพระราชปณิธานสืบสานรักษาและต่อยอดภายใต้โครงการสวมหมวกให้ดอยการพลิกฟื้นชุมชนและสิ่งแวดล้อมของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอการต่อยอดงานวิจัยสู่การพัฒนาชาเอเดลไวส์กัญชงหัตถกรรมและบุหงานิทรรศการหัตถกรรมผ้ากัญชงบุหงาโครงการหลวงและผลิตภัณฑ์ของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย ต่อจากนั้นทรงเยี่ยมและทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์ที่ผลิตโดยผู้ต้องขังหญิงจากโครงการกำลังใจในพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาซึ่งจัดแสดงผลิตภัณฑ์ในโครงการผ่านแบรนด์ Inspire เช่นกระเป๋าหมอนและผ้าไหมลายกำลังใจโดยรายได้จากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ในโครงการจะนำกลับไปเป็นทุนให้แก่ผู้ต้องขังหญิงเพื่อเตรียมความพร้อมใช้ชีวิตหลังพ้นโทษ ภายในงานยังมีการจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ของโครงการส่วนพระองค์อาทิมูลนิธิสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้าโครงการเซรามิกสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์มูลนิธิชัยพัฒนาร้านพัดพัดมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร้านภูฟ้าโครงการส่วนพระองค์สวนจิตรลดาและดอยคำโดยงานจะจัดไปจนถึงวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์